สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom หลังเหตุการณ์ในหนัง Godzilla versus Kong เมื่อสองราชาไททันสามารถโค่นล้มเมกะก็อดซิลล่าหุ่นจักรกลจอมโหดด้วยการร่วมมือกันของทั้งสองตัว แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การสงบศึกชั่วคราว ทั้งสองราชันแยกย้ายกันไปปกครองในถิ่นของตน โดยที่ก็อดซิลล่าจะดูแลความเรียบร้อยของโลกมนุษย์เบื้องบน ในขณะที่คองได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ในฮอลโลเอิร์ธ ดินแดนใต้พิภพ สถานที่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปเล่าเนื้อหาจากคอมิก Godzilla Kong The Hunted เรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ในหนัง Godzilla versus Kong และจะเป็นเนื้อหา side story ก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์ศึกใหญ่ชี้ชะตาโลก ในหนังเรื่อง Godzilla Kong The New Empire ก่อนจะมาเริ่มกลับเข้าสู่โลกของ monsterverse กันนะครับ เพื่อนๆชาวไคจู สามารถสนับสนุนด้วยการกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือช่อง Kaiju Kingdom เพื่อกระตุ้นอัลกอริทึมของ YouTube ให้ขึ้นไปบนหน้าแนะนำครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นว่าช่องของเรามีคลิปใหม่แล้วครับ และถ้ากดไลค์และกดปุ่มแชร์กันเรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญพบกับคอมิก Godzilla Kong The Hunted ณ Hollow Earth ดินแดนโลกกลวง ถิ่นกำเนิดของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์หรือไททัน ราชาวานรอย่างคอง ที่ย้ายจากบ้านหลังเก่าอย่างเกาะกะโหลก มาอาศัยอยู่ใน Hollow Earth มันได้ปรับตัวมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังใหม่ได้อย่างมีความสุข คองใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ มันเดินมาดื่มน้ำที่น้ำตกแห่งหนึ่ง แต่ทันใดนั่นเอง มันก็ถูกซุ่มโจมตีโดยไททันนักล่าที่มีลักษณะดูคล้ายกับสัตว์ประเภทเสือ มันคือสปายพรอเลอร์ มันกระโจนเข้ามาด้วยความรวดเร็ว แต่คองก็สามารถคว้าคอของมันเอาไว้ได้ทัน โดยความเร็วของไททันสปายพรอเลอร์ทำให้มันสามารถหลบการโจมตีของคองได้ ก่อนจะกระโจนเข้าใส่ลิงยักษ์พร้อมกับกรงเล็บอันแหลมคมอีกครั้ง คองที่ไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องต่อสู้แต่แรก ได้ทุบหน้าอกขู่พร้อมกับคำรามไล่เจ้าสปายพรอเลอร์ที่ล่าถอยกลับเข้าไปในป่า ทว่าเจ้าสปายพรอเลอร์กลับเข้าไปเหยียบกับดักบางอย่างเข้า แท่งเหล็กแหลมขนาดใหญ่จำนวนมากถูกยิงเข้ามาปักตามร่างกายของมัน พร้อมกับปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อตเจ้าไททันจนสลบไป นี่คือฝีมือของเรมอนมาติน นักล่าไททัน เขาวิทยุส่งสัญญาณบอกพรรคพวก ให้มาเก็บผลงานชิ้นล่าสุดของเขาออกจากพื้นที่ ง่ายเกินไป เก็บมันซะ ณขณะเดียวกัน ทางฝั่งของบนพื้นผิวโลก ก็อดซิลล่า ราชันแห่งอสุรกายทั้งมวล ออกแหวกว่ายใช้ชีวิตตามปกติในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เบอร์นี่ เฮส นักอัดพอดแคสต์ เจ้าของรายการทฤษฎีสมคบคิด Titan Truth Podcast ก็กำลังจัดรายการของเขาอยู่ในห้องสตูดิโอที่บ้านอีกเช่นเคย เบอร์นี่ได้พูดตำหนิถึงการที่กองทัพทหารและรัฐบาล ใช้เงินหลายสิบล้านเหรียญหมดไปกับเรื่องงบของอุปกรณ์ และการระดมพลที่สูญเปล่า แต่ประเด็นหลักๆในครั้งนี้ที่เขาพูดถึงก็คือ ความเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของก็อดซิลล่าที่กำลังมุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก เบอร์นี่พยายามคาดเดา และอธิบายให้ผู้ฟังในรายการว่าทำไมก็อดซิลล่าถึงเริ่มออกเคลื่อนไหวเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง ก็อดซิลล่ามุ่งหน้าไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลแห่งหนึ่ง เบอร์นี่บรรยายว่าแท่นขุดนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว เจ้าราชันแห่ง monster เข้าทำลายสถานีร้างแห่งนั้นโดยไม่ลังเล เบอร์นี่รู้สึกโล่งอกที่เครื่องบินรบไม่ได้เปิดฉากโจมตีเจ้าไททัน เพราะมันคงเป็นการฆ่าตัวตายเปล่าๆ พวกทหารน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ก็อดซิลล่าไม่ได้ลงมือทำบางอย่างโดยไร้เหตุผล พวกเขาเคยเห็นอะไรคล้ายกันแบบนี้มาก่อน เมื่อครั้งที่มันเข้าโจมตีฐานในเพนซาโคลาที่ซึ่งบริษัท Apex Cybernetic แอบซ่อนและพัฒนาหุ่นเมกะก็อดซิลล่า เบอร์นี่ได้แต่คาดเดาว่าต้นเหตุอาจจะมีใครบางคน หรือบางสิ่งไปกระตุ้นก็อดซิลล่าให้ทำแบบเดียวกันกับเมื่อครั้งก่อน แต่มันจะเป็นฝีมือของใครกัน ที่ทำให้ก็อดซิลล่าสัมผัสได้ถึงความไม่มั่นคงในสมดุลของธรรมชาติ บนเกาะร้างแห่งหนึ่ง พื้นที่ส่วนตัวของเรมอนมาติน วายร้ายผู้เป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดในครั้งนี้ แท้จริงแล้วเขาคือเศรษฐีผู้ร่ำรวยมหาศาล เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง อาร์ เอ็ม Construction และสาเหตุที่เขาสามารถรู้สถานที่สำหรับเดินทางไป Hollow Earth ได้ ก็เพราะว่าองค์กรที่จ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างของเขา ก็คือโมนาร์คนั่นเอง นั่นทำให้เขามีเงินสร้างอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำ แถมสามารถเดินทางไปล่าพวกไททัน ลับหลังไม่ให้พวกโมนาร์คจับได้ เรมอนมาติน เดินผ่านห้องที่เต็มไปด้วยบรรดาสัตว์ประหลาด ที่เขาออกล่ามาสตาฟเก็บสะสมไว้ในฐานลับ มีตั้งแต่ซากของสัตว์จากเกาะกะโหลก และ Hollow Earth กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้อง ตั้งแต่แมงมุมขาต้นไผ่ Mother Long Legs ควายป่าหนองบึง สเกอร์บัฟฟาโล Death Jackal ที่ดุร้าย ตั๊กแตนกิ่งไม้ Spore Mantis Magma Turtle จากเกาะกะโหลก ที่แขวนอยู่บนเพดานก็คือ Leaf Wing และ Psycho Vulture มีหัวของ Hell Hawk ประดับอยู่บนผนัง รวมไปถึงไข่ที่แอบดูคล้ายกับไข่ของ Skull Crawler จากหนัง Godzilla versus. Kong ครับ เรมอนเดินมาถึงท่าเรือ เพื่อตรวจเช็คผลงานตัวใหม่ที่เขาเพิ่งจับมาได้จาก Hollow Earth เจ้า Spine Prowler ขนส่งมาถึงเกาะส่วนตัวของเขาด้วยเรือบรรทุกสินค้า แล้วมันกำลังจะถูกเตรียมพร้อมสำหรับใช้งานบางอย่างพอดี สิ่งที่เรมอนมาตินเตรียมทดลองใช้งานกับเจ้าไททันเสือตัวนี้ก็คือไททันฮันเตอร์ หุ่นยนต์ยักษ์ที่ถูกสร้างมาเพื่อออกล่าพวกอสุรกาย ลูกน้องของเรมอนแจ้งว่าเครื่องปฏิกรณ์ที่เป็นตัวล่อก็อดซิลล่าได้ถูกติดตั้งตามตำแหน่งที่วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว และพร้อมใช้งานแล้วเช่นกัน พวกเขาแค่รอทราบข่าวตำแหน่งของก็อดซิลล่าก่อนจะเริ่มทดลองใช้งานหุ่นยนต์ เพราะถ้าหากเริ่มเปิดเครื่องใช้งานเมื่อไหร่ เจ้าราชันแห่ง monster จะต้องมุ่งหน้าตรงมาหาพวกเขาอย่างแน่นอน แล้วเรมอนก็เชื่อว่าตอนนี้หุ่นไททันฮันเตอร์ยังไม่พร้อมใช้งานสำหรับรับมือกับไททันระดับก็อดซิลล่า นั่นคือเหตุผลให้พวกเขาวางแผนติดตั้งตัวล่อเพื่อดึงดูดความสนใจของมัน ก่อนจะลงมือใช้งานของเล่นชิ้นใหม่ พวกเขานี่เองที่เป็นสาเหตุทำให้ก็อดซิลล่าออกเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ผิดสังเกต และไปโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันร้างกลางมหาสมุทร ทางด้านของคองที่กำลังนั่งมองชมวิวของ Hollow Earth อย่างสงบสุข มันได้สังเกตเห็นถ้ำลึกลับลอยผ่านเหนือหัวของมัน คองจึงกระโดดขึ้นไปพร้อมกับขวานคู่ใจเพื่อสำรวจสถานที่แห่งใหม่ ภายในถ้ำนี้เต็มไปด้วยซากกระดูกของบรรดาสัตว์ประหลาด รวมไปถึงภาพวาดฝาผนังจากยุคโบราณ เล่าเหตุการณ์สงครามเมื่อครั้งอดีตกาลที่เผ่าพันธุ์ของก็อดซิลล่าเคยต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ของคอง แต่ทว่ามีอยู่ภาพหนึ่งที่ทำให้คองต้องตกตะลึง มันคือภาพของก็อดซิลล่าที่กำลังเข้าต่อสู้กับสัตว์ยักษ์ตัวใหญ่มหึมา ที่แม้แต่มันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ทางฝั่งของก็อดซิลล่าที่ว่ายน้ำตามนิวเคลียร์ตัวหลอกของพวกเรมอนตามแผน เปิดโอกาสให้เรมอนได้ปีนขึ้นบนเครื่องจักร เริ่มทดลองพลังของหุ่นไททันฮันเตอร์ เพื่อเข้าปะทะกับสไปน์พรอเลอร์ เบอร์นี่เฮสกลับมาจากการจ่ายตลาด และพบว่าที่สตูดิโอของเขาส่งสัญญาณการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของก็อดซิลล่าอีกครั้ง เขารีบตรงเข้าไปอัดรายการอย่างเร่งด่วน บอกว่าตอนนี้เจ้าราชันแห่ง monster กำลังมุ่งตรงไปที่อินเดีย สถานที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก สัญญาณของไททันอีกตัวก็ดังแจ้งเตือนขึ้นมา มันคือสกิลล่า ไททันประเภทปูยักษ์จากหนัง Godzilla King of the Monster ปรากฏตัวขึ้นมาจากชายหาดอินเดีย เพราะมันก็ถูกดึงดูดจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หลอกๆของเรมอนมาเหมือนกัน และในตอนนี้มันก็อยู่ในเส้นทางเดียวกันกับก็อดซิลล่าซะแล้ว ในขณะเดียวกันเรมอนได้ขับหุ่นไททันฮันเตอร์เข้าต่อสู้กับสปายพรอเลอร์โดยใช้พลังหมัดเหล็กที่แข็งแกร่ง กระหน่ำซัดเจ้าสัตว์ที่น่าสงสารผู้ไม่มีทางสู้อย่างไร้ความปราณี ถึงแม้สปายพรอเลอร์จะพยายามปีนออกนอกกำแพงเพื่อหลบหนี แต่มันก็ถูกไททันฮันเตอร์ลากกลับมาซ้อมต่อจนช้ำ และสุดท้ายก็เสียชีวิต เขาพึงพอใจกับการต่อสู้ครั้งนี้มาก เขามั่นใจว่าการล่าครั้งต่อไปจะต้องสนุกกว่าที่ผ่านมาแน่นอน ฮึง่ายเกินไป ทางฝั่งของเครื่องปฏิกรณ์ที่อินเดีย สกิลล่าปรากฏตัวไปถึงก่อนก็อดซิลล่าทำให้กองทัพของอินเดียรีบส่งเครื่องบินรบไปสกัดกั้นมันในทันที แต่จะเรียกว่าไปสกัดกั้นเจ้าไททันก็ไม่ใช่หรอกครับ แต่ไปให้ถูกสกิลล่าขยี้ซะมากกว่า เครื่องบินเจ็ตถูกทำลายด้วยขาและหนวดระยางของมันอย่างง่ายดาย สกิลล่าเคลื่อนที่เข้าใกล้ไปถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ก่อนจะใช้ขาของมันเจาะเต้าปฏิกรณ์เพื่อกระตุ้นการหลอมละลาย เธอพ่นหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่เป็นเทคนิคที่มันใช้เพื่อดูดกลืนกัมมันตรังสี เนื่องจากสกิลล่าซึมซับสารรังสีนิวเคลียร์เป็นอาหาร และเมื่อมันรับประทานรังสีอันตรายจนอิ่มแล้ว สกิลล่าก็เดินหันหลังกลับลงสู่มหาสมุทร เมื่อก็อดซิลล่ามาถึงก็สายเกินไป ครั้งนี้กลายเป็นหายนะนิวเคลียร์ระดับสูงที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งของโลก นั่นหมายความว่าสกิลล่ากำลังทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล และผู้ควบคุมกฎแห่งธรรมชาติอย่างก็อดซิลล่าจะไม่ยอมปล่อยสกิลล่าให้ลอยนวลเอาไว้แน่ หลังจากการโจมตีที่คาดไม่ถึงของสกิลล่าทำให้เรมอนมาตินเกิดภาพฝันร้ายในอดีตตามกลับมาหลอกหลอน เผยให้เราได้รู้ความจริงว่าเรมอนมาตินเคยสูญเสียทั้งครอบครัว ทั้งพ่อแม่ ภรรยาและลูกชาย จากเหตุการณ์ในวัน จี เดย์ ที่มูโตะบุกโจมตีในปี สองพันสิบสี่ โดยมีเขาเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว กลายเป็นเหตุผลผลักดันตัวเขาด้วยแรงแค้น อยากจะออกล่าและกำจัดพวกไททันให้หมดสิ้น ในห้องประชุมของเรมอน เขายืนยันว่าบริษัทของเขาจะไม่ถูกสืบสาวต้นตอจนเจอ ว่าเป็นต้นเหตุการณ์บุกของสกิลลา เพราะเรือที่บรรทุกเครื่องปฏิกรณ์ตัวล่อไททันถูกเจ้าสัตว์ประหลาดทำลายทิ้งไปแล้วเรียบร้อย สัปดาห์ถัดมา เรมอนและพนักงานของเขาได้ใช้สิทธิพิเศษจากการเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างเดินทางไปยังจุดทางเข้าแห่งหนึ่งของโฮโลเอิร์ธสถานที่ที่ไม่เปิดเผยข้อมูลของโมนาร์คสำหรับเตรียมขนย้ายหุ่นไททันฮันเตอร์เพื่อลงไปออกล่าสัตว์อีกครั้ง ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวการบุกของก็อดซิลล่าครั้งใหม่หลังจากที่สคิลล่าโจมตีห้องทดลองนิวเคลียร์ในอังกฤษก็อดซิลล่าได้โผล่ไปหลายชั่วโมงหลังจากนั้น เห็นได้ชัดว่ามันกำลังตามรอยสคิลล่าไปทั่วโลกเพื่อหยุดยั้งมัน เส้นทางการสวาปามรังสีของเจ้าปูยักษ์ยังคงดำเนินต่อไป มันบุกไปกินพลังงานนิวเคลียร์ของอเมริกาที่แอบซ่อนในฐานทัพลับที่อิตาลีมันดูดซับจรวดนิวเคลียร์ของอเมริกาไปมากถึงสามสิบตัว แต่ว่าในครั้งนี้ก็อดซิลล่ากลับไม่ได้ปรากฏตัวในที่เกิดเหตุตามหลังสคิลล่าสร้างความไม่สบายใจให้กับเรมอนมาตินเพราะรูปแบบที่ไม่แน่นอนอาจจะทำให้พวกเขาซวยไปจ๊ะเอ๋กับก็อดซิลล่ากลางทางเรมอนจึงสั่งให้ลูกน้องเปิดใช้งานเครื่องตัวล่อที่อยู่ในทะเลแอตแลนติกเพื่อเป็นแผนสำรองลวงให้ก็อดซิลล่าออกห่างจากพื้นที่การล่าของเขา เบอร์นี่พยายามสันนิษฐานคาดเดาไปต่างๆนานาถึงเหตุการณ์การโจมตีอย่างต่อเนื่องของเจ้าสกิลล่า เจ้าปูยักษ์ตัวนี้มีเป้าหมายอะไรกันแน่ถึงได้ออกเดินทางทั่วโลกเพื่อกินพลังงานนิวเคลียร์มากกว่าปกติมันเก็บพลังงานไว้เพื่อออกไข่งั้นหรอหรือว่าเก็บตุนพลังงานเอาไว้เพื่อเสริมแรงในการปะทะกับก็อดซิลล่ากันแน่หรือเป็นไปได้ไหมว่าสกิลล่าอาจจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการโค่นตำแหน่งราชันแห่ง monster เบอร์นี่พูดไปก็ครุ่นคิดอยู่คนเดียวก่อนที่เขาจะตั้งคำถามที่น่ากลัวขึ้นมา โลกของเราจะพร้อมไหมสำหรับสงครามโลกครั้งที่สาม แต่สงครามที่เบอร์นี่คิดเอาไว้ในหัวของเขาคงจะไม่ใช่การสู้รบระหว่างประเทศแต่อาจเป็นสงครามของเหล่าอสูรไททัน ที่นอกชายฝั่งของประเทศอิตาลีชายตกปลาสองคนได้เผชิญหน้ากับเจ้าราชันขึ้นมาจากผิวน้ำ รายงานการพบเห็นก็อดซิลล่าถูกส่งไปถึงเรมอนอย่างรวดเร็วเมื่อเขารู้ว่าทางสะดวกก็รีบเปิดใช้ยานฮีฟเพื่อดำดิ่งสู่โลกของฮอลโลเอิร์ธอย่างรวดเร็ว หุ่นยนต์ไททันฮันเตอร์ถูกเตรียมพร้อมสำหรับเขาไว้แล้วเรียบร้อยการออกล่าอันแสนเพลิดเพลินของเรมอนจะไม่มีโมนาร์คและไม่มีก็อดซิลล่าเข้ามาขวางทาง เขาเริ่มต้นการล่าสัตว์ในดินแดนของเหล่าไททันอย่างโหดร้ายสัตว์แต่ละชนิดค่อยๆถูกสังหารอย่างไร้ทางสู้และเก็บขึ้นรถบรรทุกลากออกไปทีละตัว สำหรับเป็นของสะสมชิ้นใหม่ในฐานทัพลับของเขา ในขณะเดียวกันทางฝั่งคองที่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารของมันได้สัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่างมันจึงหยุดกินและรีบเดินทางเพื่อไปตรวจสอบทันที ทางฝั่งของพรรคพวกของเรมอนที่เตรียมขนย้ายซากของสเกอร์บัฟฟาโลตัวเบอเริ่มก็มีพูดบ่นจุกจิกและคุยกันระหว่างขนโซ่เหล็กยักษ์ นี่มันบ้าบอชะมัดนายเรียกสิ่งนี้ว่าการล่าสัตว์เนี่ยนะมันเป็นกีฬาตรงไหนเนี่ยไม่มีการแอบซ่อนตัวแล้วซุ่มยิงมันเหมือนมาตกปลาด้วยปืนบาซูก้าชัดๆเลยนะพวกคนงานทั้งสองคนเห็นด้วยว่าสิ่งที่เรมอนทำอยู่มันช่างน่ารังเกียจแต่พวกเขาก็ถูกดุโดยหัวหน้าคนงานถ้าพวกนายหางานที่ได้เงินหลักหมื่นต่อชั่วโมงจากที่อื่นไม่ได้ล่ะก็หุบปากแล้วกลับไปทำงานต่อซะ นักล่าไททันที่กำลังมือขึ้นแล้วก็เห่อของเล่นชิ้นใหม่สุดๆออกล่าสัตว์อย่างสนุกสนานเขาพบรอยเท้าของสัตว์ประเภทแมวยักษ์หรือก็คือไททันชนิดใหม่ที่เขาเพิ่งจะจับไปเมื่อครั้งล่าสุดอย่างสปายพรอเลอร์ ลูกน้องของเรมอนวิทยุส่งสัญญาณมาถามหัวหน้าว่าอยากจะให้พวกเขาส่งทีมไปจับสัตว์ตัวนี้กลับไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนหรือเปล่ามาตินปฏิเสธอย่างเยือกเย็นว่าเขามาล่าสัตว์ไม่ได้จะมาดูสารคดีสัตว์โลก เมื่อขึ้นหุ่นยนต์ยักษ์สะกดตามรอยเท้าไปเรมอนก็เจอกับลูกๆของสปายพรอเลอร์ที่กำลังหยอกล้อเล่นกันโดยไม่รู้ถึงภัยอันตรายที่มาถึงพวกมัน หุ่นไททันฮันเตอร์กำลังจะลงมือทำเรื่องเลวร้ายกับลูกๆไททันแต่ทันใดนั้นเองแม่ของพวกสปายพรอเลอร์ก็ปรากฏตัวเข้ามาช่วยชีวิตลูกของมันได้ทันเวลา ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของคนงานที่กำลังบ่นว่าหัวหน้าฆ่าสัตว์พวกนี้เร็วเกินไปจนพวกเราขนย้ายพวกมันกลับฐานแทบจะไม่ทันแล้วเสียงต้นไม้หักดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาคิดว่าเป็นหุ่นไททันฮันเตอร์แต่ทว่าสิ่งที่ปรากฏตัวกลับเป็นคองราชาวานอนที่กำลังโกรธจัดและพร้อมจะปกป้องบ้านหลังใหม่ของมัน ทางด้านของสปายพรอเลอร์ตัวแม่ที่กำลังต่อสู้กับไททันฮันเตอร์อย่างสุดชีวิตแต่ทว่าด้วยขนาดและพละกำลังที่เหนือกว่าเจ้าไททันเสือก็พลาดท่าถูกแทงจนสิ้นใจตาย แกสู้ได้ดีคุณแม่แต่ยังไม่ดีพอทีนี้พวกตัวเล็กนั่นไปซ่อนอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ เขาพบลูกของสปายพรอเลอร์สองตัวหลบซ่อนอยู่หลังต้นไม้เฝ้ามองแม่ของมันถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังยืนหยัดพยายามปกป้องตัวเองแยกเขี้ยวขู่หุ่นยนต์ยักษ์เบื้องหน้าอย่างกล้าหาญเรมอนเห็นแบบนั้นก็ยังไม่มีความเมตตาแม้แต่น้อยเขาพร้อมที่จะฆ่าพวกตัวเล็กโดยไม่ยั้งมือ ในจังหวะนั้นเองคองกระโจนเข้ามาถึงที่เกิดเหตุได้ทันเวลาพอดีถึงแม้จะไม่ทันช่วยเหลือตัวแม่แต่ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะช่วยเหลืออีกสองชีวิตตัวน้อยที่กำลังจะถูกทำลายโดยมนุษย์ใจดำ ถึงแม้ว่ากำลังถูกประจันหน้าโดยอดีตราชาแห่งเกาะกะโหลกแต่เรมอนมาตินที่กำลังห้าวอยู่ข้างในชุดไททันฮันเตอร์ไม่แสดงอาการหวาดกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว คอง แกก็แค่สัตว์เดรัจฉานอีกตัว ที่พยายามทำตัวเหมือนเป็นราชาของโลกนี้ แต่ว่าแกไม่มีสติปัญญาความฉลาด แกมันก็มีแค่ขนาดตัวที่ใหญ่กว่าปกติเท่านั้นเอง ทีนี้แกจะต้องเรียนรู้ซะว่า มนุษย์เป็นผู้ปกครองโลกใบนี้ แกมันก็แค่รางวัลอีกชิ้นหนึ่งแหละคอง ที่ฉันจะเอาไปเก็บเพิ่มในห้องสะสม คำถามก็มีแค่ว่า ฉันจะจับแกมาสตาฟหรือตัดหัวมาแขวนบนกำแพงนี่ล่ะ ทั้งสองยักษ์วิ่งพุ่งตัวเข้าปะทะกัน ไททันฮันเตอร์คว้าคอของคองเอาไว้ได้ ก่อนจะขว้างอัดพื้น แต่ก็ถูกคองสวนกลับด้วยลูกเตะขาคู่จนล้มหน้าหงาย แถมกระหน่ำซัดด้วยกำปั้น เจ้าหุ่นยักษ์สวนกลับด้วยหมัดเหล็กเข้าเต็มหน้าของคอง คองจับไททันฮันเตอร์ suplex หงายหลัง จนร่วงไปห้อยค้างตึงตรงหน้าผา เรมอนโวยวายว่ามันไม่มีสิทธิ์ชนะ เพราะว่าเขาเป็นนักล่าไททัน เขาต้องเป็นฝ่ายล่าพวกมันเท่านั้น คองที่น่าจะคิดในใจว่าพล่ามอะไรของเองว่าฟังไม่รู้เรื่อง จึงปล่อยมือให้หุ่นเหล็กร่วงลงสู่จุดจบด้านล่างอย่างอนาถ ไททันฮันเตอร์ราคาหลายพันล้าน พังเละไม่เหลือชิ้นดี แต่เรมอนมาตินก็ยังรอดชีวิตมาได้นะครับ เออจริงๆก็รอดมาได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่าผลกรรมของเขามาในรูปแบบของลูกสไปน์พรอเลอร์สองตัว คองได้กำจัดภัยร้ายที่มาคุกคามฮอลโลเอิร์ธบ้านหลังใหม่ของมันได้สำเร็จแล้ว กลับไปที่บนโลกเบื้องบน ทางฝั่งของกรุงโรม ประเทศอิตาลี เมืองที่เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ จนได้ฉายาว่านครอันเป็นนิรันดร์กำลังถูกถล่มด้วยฝีมือของสคิลลา และโชคดีที่ในครั้งนี้ ราชันแห่ง monster เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุได้ทันเวลา และในที่สุดทั้งสองยักษ์ไททันก็เข้าประจันหน้ากันที่กรุงโรม เบอร์นี่พูดปิดท้ายในรายการพอดแคสต์ของเขา แกวอนหาเรื่องเองนะสกิล่า ไปลุยเลยพี่ก๊อต จบลงแล้วครับสำหรับคอมิก Godzilla Kong The Hunted ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ก็ต้องไปดูในหนัง Godzilla Kong The New Empire ว่าจะเป็นอย่างไรต่อกันนะครับ ขอประกาศว่าหลังจากนี้ครับผมอาจจะกลับมาทำคลิปเล่าสรุปคอมิกแบบนี้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่หมดไฟหายไปนาน และหากใครที่เพิ่งมารู้จักช่องของเรา แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ติดตามสำหรับรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆอีกมากมายเลยครับ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมไปดูหนัง Godzilla Kong The New Empire ในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ